Morning Podcast by Coach Jibb สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ Morning Podcast เริ่มวันใหม่กันอย่างมีพลังครับกับผมโค้ชจิ๊บ วันนี้ครับ มันเป็นวันที่เราจะเริ่มทำสิ่ง ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ ต่อจากนี้เป็นต้นไป สิ่งที่เรากำลังจะทำในวันนี้ครับ คุณจะเห็นผลลัพธ์ของมันตั้งแต่คุณเริ่มทำเลย คุณจะเป็นผู้ที่ เป็นตัวอย่างให้กับทุกคน คุณจะเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน คุณจะมีส่วนที่สามารถทำให้โลกใบนี้มันสวยขึ้นได้ จากรอยยิ้มครับ ผมรู้ฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าว้าว มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอโค้ชคำตอบคือใช่ คุณสังเกตใบหน้าตัวเองหรือเปล่าว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเรายิ้มเยอะแค่ไหน ผมเชื่อว่านะครับส่วนใหญ่นะอาจจะไม่ใช่ทุกคน ก็คงจะตอบเป็นคำเดียวว่า ก็ยิ้มตามโอกาสยิ้มตามจังหวะ แต่วันนี้เราจะเริ่มบังคับตัวเองเราสร้างอะไรบางอย่างให้กับใบหน้าของเรา โดยการที่เราจะยิ้มให้เยอะให้มากที่สุด จากการศึกษานะครับทาง ฮอร์โมนวิทยานะครับเคมีในร่างกายเราเนี่ย เขาบอกเลยนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะมีอารมณ์แบบไหนมูดแบบไหนเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ย สมองเราเนี่ยครับ ก็จะรับการตีความแบบที่เรามองโลกมองชีวิตมองปัญหา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอสมองรับเรื่องนี้ไปแล้วและตีความนะครับมันก็จะออกมาที่ใบหน้าของเรา แต่วิธีนี้มันจะเป็นวิธีย้อนกลับไปเพื่อไปโกงสมองเราครับว่า ถึงแม้คุณมองว่า ตอน ในขณะเนี้ย ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีปัญหาเต็มไปหมดเลยมันมีเรื่องน่ากลุ้มใจ มันมีเรื่องที่แบบทำให้คุณคิดมาก แต่คุณสามารถทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายของคุณ หรือระดับเคมีในร่างกายของคุณเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนกลายเป็นขั้ว positive ได้เพียงแค่คุณยิ้มให้มากขึ้นเท่านั้น ยิ้ม ตัวคุณจะเปลี่ยน พลังงานคุณจะเปลี่ยน และผลพลอยได้ที่เห็นได้ชัดเลยคือคนรอบตัวคุณก็จะรู้สึกดีและเบาสบายได้เหมือนกัน ผมพูดถึงยิ้มจริงๆนะครับไม่ใช่แบบยิ้มประชดอันนั้นจะไม่ใช่ คราวนี้ถ้าเราลองเริ่มฝึกกับตัวเองตั้งแต่วันนี้เนาะ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะยิ้มไว้ก่อน ลองดูนะฮะ ว่าสิ่งรอบตัวคุณคนรอบตัวคุณเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งครับที่ผมไป ได้รู้มาเนี่ย เป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่ง เขาเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพในเชิงเสน่ห์เป็นชาวอเมริกันนะฮะ เขาวิจัยออกมานะฮะว่าภาพ profile picture ของ ทุกคนในโซเชียลมีเดียเนี่ย เวลาที่เรามองอะฮะ เราก็จะตีความหมายไปเลยว่าคนคนนี้เป็นคนนิสัยยังไงมีชีวิตแบบไหนเพียงแค่เราดูภาพ profile picture ครับ แต่ profile picture ที่ทำให้คนรู้สึก เป็นมิตร แล้วก็รู้สึกอยากจะขอไปเป็นเพื่อน add friend หรือว่า follow อะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นใบหน้าที่ยิ้มจนตาหยีนิดหนึ่ง เวลาที่สมมุติว่าเรามองผู้หญิงนะฮะถ่ายภาพสวยๆถ่ายแฟชั่นเป็นหน้าแบบเซ็กซี่หน้าจิกกล้องอะไรต่างๆคนก็จะมองว่าว้าวเราอยากจะทำหน้าแบบนั้นจังเลยเขาสวยดีนะดูในเชิงของแฟชั่น photo ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่า profile picture ของใครก็ตามเนี่ยยิ้มจนตาหยีส่วนใหญ่ คนจะตัดสินไปเลยว่าผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ friendly มีความสัมพันธ์อันดีกับผู้คนเป็นคนจิตใจดีเพียงแค่ยิ้มตาหยีเท่านั้นเอง ผมก็เลยเอาเรื่องนี้กลับมาคิดนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีคอร์สอยู่ที่ชื่อว่าเสน่ห์ Miss Boss เนี่ย แล้วเราก็เอาเรื่องนี้ไปผสมผสาน ปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนักเรียนผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีครอบครัวบ้างมีแฟนแล้วมีความรักแล้วหรือก็มีส่วนหนึ่งที่ยังเป็นโสดอยู่ แค่ยิ้มอะ สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหรือในความรักของทุกคนเนี่ย ก็เริ่มมีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่นคนรักเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เริ่มมีการคอนแทคกันมากขึ้น ผมก็เลยมองว่าว้าว มันแค่นี้เองเหรอ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยแน่นอนที่สุดครับมนุษย์ทุกคนจะต้องผ่านการฝึกฝน ฝึกฝนให้มันกลายเป็นนิสัย ฝึกฝนให้มันกลายเป็นความเคยชิน ความเคยชินที่ว่า เราจะต้องเป็นคนยิ้มง่ายสินะเนี่ยขนาดผม คุยกับทุกท่านอยู่ตอนนี้ผมก็พยายามจะยิ้มอยู่ด้วย ยิ้ม เพื่อตัวเรา ยิ้มเพื่อเคมีที่เปลี่ยนไป ยิ้มเพื่ออารมณ์ที่มันดีขึ้น ยิ้มเพื่อความเบาในการดำเนินชีวิตณขณะนี้ และระหว่างเรายิ้มเนี่ยครับแรงดึงดูดที่มันเกิดจากพลังงานในตัวเราก็เริ่มที่จะขยายวงกว้างออกไปรอบๆสำหรับใครนะฮะที่อาจจะเพิ่งฟังพอดแคสต์ในวันนี้เป็นวันแรก ผมก็อยากจะแนะนำให้ลองเลย อาจจะยังอย่าเพิ่งไปไล่ฟังอันอื่น แต่ใครที่ฟังมาตลอดเพิ่มเรื่องนี้เข้าไปอีกหนึ่งเรื่องครับ เพิ่มในแบบที่ฝึกกับตัวเอง ฝึกให้มันกลายเป็นหน้าที่เราคุ้นชิน หน้าปกติของเรา เคยรู้สึกไหมฮะเวลาเราอยู่ใกล้ๆคนที่ยิ้มง่ายหรือพูดไปยิ้มไป เรารู้สึกมันเบาอะ รู้สึกขนาดบางทีผมคุยกับ คนที่มาปรึกษาเนี่ยครับ ในขณะที่เขาเล่าเรื่องที่มันหนักหนาสาหัสแต่หน้าเขายิ้มอะ ผมก็เลยยังมองว่า คนคนนี้เขา handle ตัวเองได้ดีเพราะผมเป็นผู้ฟังเรื่องเขาผมก็ได้ยินในสิ่งที่เขาพูด คิดตาม แต่ผมไม่ได้รับพลังงานที่มันเป็น negative กลับมาในขณะที่เราสื่อสารกันเลย นี่คือพลังของการที่เรามีรอยยิ้มที่สวยงามนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่วันนี้ สำหรับใครก็ตามที่ฟังพอดแคสต์นี้อยู่ ก่อนอื่นเรายิ้มกับกระจกก่อน ตอนตื่นมาเนาะยิ้ม ล้างหน้าก็ยิ้ม อาจจะฟังเพลงอะไรที่มันเบาๆในตอนเช้านะครับ ยิ้มกับ คนรักของเรา ยิ้มกับแมวหรือใครก็ตามที่มีสัตว์เลี้ยง ยิ้มกับเพื่อนร่วมงานเมื่อถึงออฟฟิศ ยิ้มกับเจ้านาย ยิ้มกับลูกค้า ยิ้มกับเพื่อนฝูง ยิ้มกับครอบครัว ลองทำดูนะครับ เพราะถ้าเกิดแค่ จากการศึกษาที่ผมไปฟังดูเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงของคนหลายๆคนในชีวิตหลายๆชีวิตเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากรอยยิ้ม เพราะตัวตนของเราก็จะเปลี่ยนด้วยในขณะที่เรายิ้มครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่วันนี้ ฝึก habits หรือนิสัยใหม่ กับใบหน้าใหม่ของเรา แล้วเรามาเริ่มกันนะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่ไปเริ่มแล้ว แล้วรู้สึกว่าว้าว มันรู้สึกแปลกๆเนอะหรือมันได้ผลลัพธ์ที่ดี ก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ของผมมา @coachjibb ครับ แล้วก็พิมพ์มาบอกว่าไปยิ้มมาแล้วครับโค้ชมันเกิดอะไรขึ้นไปยิ้มมาแล้วมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แชร์ให้พวกเราฟัง หรือใครที่ยังมีปัญหาความรักที่ยัง มีอะไรคาใจอยู่ ก็สามารถแอดไลน์นี้ แล้วก็พิมพ์ข้อความมาได้นะครับผมจะเป็นผู้ตอบเอง แล้วก็มีทีมงานอีก3ท่าน ที่จะเป็นผู้ที่ตอบ ให้กับทุกท่าน ก็อยากให้ทุกท่านสบายใจครับ เราขออนุญาตเพียง broadcast ผลงานของเรานะครับเวลาเรามีคอร์สอะไรใหม่ๆก็ อยากให้ทุกท่านลองไปทำเนอะ เพราะผมรู้สึกว่ามัน work จริงๆและเรามาเริ่มกันวันนี้ ฟังพอดแคสต์นี้เสร็จ ก็เริ่มยิ้มเลย หรือใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ก็ลองยิ้มไปฟังไป ฟังแล้วมันก็เบาแล้วนะตั้งแต่ตอนนี้ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีวันที่ดี และมีวันที่มีพลัง Good morning ครับ